ปีนี้แอ็คคว้าตัวศิลปินหนุ่มสุดฮอตมาร์ค ต้วนมาร่วมเป็น แอ็กซ์ South-East Asia Presenter คนใหม่ล่าสุด ซึ่งมาร์ค ต้วนมีคาแรคเตอร์และสไตล์ที่โดดเด่นในเรื่องแฟชั่น ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวและการดูแลตัวเอง ซึ่งตรงกับคาแรคเตอร์ของแบรนด์ แอ็กซ์ อย่างลงตัว และที่สำคัญมาร์ค ต้วนยังสามารถนำเสนอภาพลักษณ์ความพรีเมียมของ แอ็กซ์ Fine Fragrance Collection ผ่านตัวตนของเขาที่มีความมั่นใจ และคาริสม่าที่เกินต้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยภายในงานมีกิจกรรมเสริมลุคเท่สุดคูลและร่วมพูดคุยเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์และกลิ่นหอม ชวนหลงใหลโดยไปร์ท บรม วิชญะเดชา จากแบรนด์บรม และนักแสดงหนุ่มสุดฮอตมาร์ช จุฑาวุฒิ ภัทรกำพล ร่วมสัมผัสประสบการณ์แห่งความหอมระดับพรีเมียม กับ แอ็กซ์ Fine Fragrance Collection ได้ที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven Top Daily และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ค่ะก็จริงๆวันงานในวันนี้นะคะ ก็เป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ของ AXE นะคะ เรียกว่า Fine Fragrance Collection ซึ่งต้องบอกว่าเป็น collection ที่ดีที่สุดเท่าที่ AXE เคยมีมาเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับการร่วมงานกันครั้งแรกของพรีเซนเตอร์คุณมาร์คต้วนนะคะ ที่จะมาช่วยโปรโมทให้กับสินค้าใน range นี้เนี่ยตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็จริงๆต้องบอกว่าอย่างที่เกริ่นไปแล้วเนาะมันเป็น collection ที่ดีที่สุดของ AXE ที่เคยมีมาเลยนะคะ นอกจากเราจะใช้น้ำหอมที่แบบมีคุณภาพที่พรีเมียมมากนะคะ ระดับ Fine Fragrance Quality เลยเนาะที่ช่วยรังสรรค์แต่ละกลิ่นเนาะต้องบอกว่าแต่ละกลิ่นนะคะมันมีความแตกต่างกันตามไลฟ์สไตล์นะคะ ก็อย่างตัว Blue Lavender นะคะเป็น hero variant เนาะที่จะมีกลิ่นแนวละมุน classy นะคะเหมาะกับผู้ชายลุคเท่สุด cool นะคะ แล้วก็ในกลิ่นที่2เนี่ยตัว Emerald Sage นะคะก็จะมีความ clean นะคะ มีความหรูหรา มีระดับเป็นสไตล์มินิมอลเรียบง่ายนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัว Aqua Bergamot นะคะที่สดชื่นที่สุดในคอลเลกชันแล้วนะคะกลุ่มเป้าหมายของ AXE เนี่ยต้องบอกว่า คุณผู้ชายทั่วไปจริงๆ แล้วคุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะว่า range นี้เนี่ย Fragrance Collection เราอะทำมาค่อนข้าง unisex นะคะ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ ค่อนข้าง mass มากนะคะ จริงๆ แล้วคุณมาร์กนะคะ ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของคาแรคเตอร์ความเป็นไลฟ์สไตล์แฟชั่นนะคะ การแต่งตัวเนี่ย การดูแลตัวเองเนี่ยคุณมาร์คค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยความพรีเมียมคาแรคเตอร์ความพรีเมียมเนี่ยคุณมาร์คสามารถที่จะ represent นะคะความพรีเมียมของตัว Fine Fragrance Collection ของเราออกมาได้อย่างลงตัวนะคะ ต้องบอกว่าทุกท่านน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าคุณมาร์คเนี่ยค่อนข้างเท่มีcharisma ที่เท่มากนะคะ ก็จริง ๆ ผลงานที่เราทำร่วมกับคุณมาร์คนะคะ ต้องบอกว่ายังมีอีกเยอะมากนะ แต่ว่ากิฟยังตอบตอนนี้ไม่ได้นะคะเป็นไรขออุบไว้ก่อนเนาะแต่ว่ารับรองว่าน่าติดตามแล้วก็ แฟนๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีทาง fan greeting clip นะคะ ที่วันนี้ได้ launch ไปแล้วเป็นที่แรกนะคะ ก็เดี๋ยวจะ launch ให้แฟนๆทางดิจิทัลได้ชมกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังจะมีงานอื่นอีกมากมายนะคะ ทั้งตัว Main Ad นะคะ ที่เราทำร่วมกับคุณมาร์กเอง แล้วก็ มีอีกแน่นอนนะคะ แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ก็ได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ ร้านค้าใกล้บ้านคุณร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณนะคะ แล้วก็ ในช่องทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ผ่านทาง X นะคะOfficial Account Unilever Official Account นะคะ ได้ที่ทาง Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสัมผัสกับ The New Experience ไปด้วยกันนะคะ